ก็อันนี้มาต่อนะ รอบที่แล้วเราได้มาประมาณสองร้อยเนาะ นี่ เอ่อ เล่นห้องนี้แล้วกัน จะได้มีโอกาสตีตัวใหญ่หน่อยเนาะ สองจุดห้าไปเลยแล้วกัน โอเค เข้าไหมเนาะ อะไรวะ ไม่เข้าเลย โอเค ยี่สิบคุ้มไหมวะ โอเค ห้าร้อยเนี่ยจะไปถึงได้ไหม ห้าร้อยเราก็ได้ประมาณร้อยหนึ่งอะจริงๆ เอ้ย โอเค ขึ้นมาเป็นหกร้อยเท่ากับตอนนี้เราได้อยู่สองร้อยนะคะ เกมก็ดูตึงๆอยู่นะ เราก็เก็บตัวเล็กไปก่อนนะคะ เพื่อความ โอเค หกหกหกไปเลยจ้า ไม่เข้าเลยเว้ย เว้โห ตึงจัดเลย โอเค ขึ้นมาได้อีกหน่อย เฮ้ย เจ็ดร้อยแล้วนี่เราได้สามร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่แย่เลยนะ แต่ว่าตัวใหญ่มันก็ดูเข้ายากอยู่นะ โอเค ถือว่าเก็บได้หมด อ่ะ ได้ ได้อยู่ เก็บตุ่นระเบิดมาสองตัวแล้วนะ แต่เมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้ที่ได้ มันไอ้นี่น้อยเนาะ ตัวเล็กตัวน้อยน้อยเกินไป เฮ้ย จะแปดร้อยแล้วอะแปดร้อยเราก็ได้สี่ร้อยเลยนะ เท่านึงเลยเด้อ เห็นปะ พออย่างเงี้ย มันไม่เข้าเลย อะไรวะ เออ ขึ้นมาเป็นแปดร้อยเลยนะคะ โอเค
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย